หายนะจากการบริหารจัดการภัยพิบัติที่บกพร่อง การบริหารจัดการภัยพิบัติที่บกพร่องจะเกิดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเพิ่มขึ้น จากการที่ขาดการเตรียมพร้อมและการตอบสนองที่ไม่เพียงพอ และจากการขาดการประเมินความเสี่ยงที่ไม่แม่นยำ ทำให้ไม่สามารถป้องกันหรือบรรเทาผลกระทบได้ จะเกิดความเสียหายต่อระบบทางเศรษฐกิจจากการเกิดค่าใช้จ่ายที่สูงยิ่งในการฟื้นฟูทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐาน เกิดความเสียหายจากการหยุดชะงักของธุรกิจและอุตสาหกรรม และเกิดความเสียหายจากการที่พื้นที่เกษตรกรรมเสียหายผลผลิตทางการเกษตรลดลง จะเกิดผลกระทบทางสังคม และสุขภาพจิตมีความขัดแย้ง และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเกิดขึ้น เช่น การพลัดถิ่น การขาดแคลนทรัพยากรพื้นฐานการเสื่อมโทรมของสังคม และส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของประชาชน เช่น ความเครียด โรคภัยทางจิต ความวิตกกังวล จะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีการปนเปื้อนของสารเคมีและขยะอันตราย สิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติไม่อาจฟื้นตัวได้เกิดการสูญพันธุ์ จะเกิดผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศ ในระดับนานาชาติ